นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชหฤทัยไว้อย่างแน่วแน่ว่า จะยังไม่เสด็จพระราชดำเนินออกนอกประเทศ โดยมีพระราชประสงค์จะประทับอยู่ในประเทศเพื่อเป็นมิ่งขวัญของประชาชนเสียก่อน โดยทรงมุ่งศึกษาทำความรู้จักประเทศไทยและประชาชนของพระองค์ให้มากที่สุด ทรงเริ่มพระราชกรณียกิจในการสงเคราะห์ประชาชนในด้านต่างๆเริ่มจากในกรุงเทพมหานคร และที่พระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นั้น พระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมที่พระราชวังไกลกังวลหลายวัน ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรตามหมู่บ้านห่างไกลหลายแห่ง การเสด็จแต่ละครั้งจะทรงนำสิ่งของและยารักษาโรคไปพระราชทานราษฎรด้วยเสมอ พระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติในครั้งนั้น ในการพบปะและช่วยเหลือประชาชน ทรงปฏิบัติเป็นประจำมาจนถึงทุกวันนี้